ใช้ฐานข้อมูลตัวฟรีนะครับตัว SQL Express แต่ว่าอยากจะทำตัวที่เป็น Auto Backup นะครับ Backup ให้อัตโนมัติ ตัว SQL เวอร์ชันที่เราใช้อยู่เราสามารถ select add version อย่างนี้ได้นะครับ เพื่อดูว่าไอ้ที่เราใช้อยู่มันเป็น Standard หรือเปล่า หรือว่าเป็น Express นะครับ ถ้าเป็น Standard นะครับเราไม่ต้องมาทำเอง มันจะมี tool ให้จะมีเครื่องมือให้นะครับที่เป็นพวก maintenance plan ก็ไปใช้ตัวที่เขามีทำให้จะสะดวกกว่า แต่ถ้าเป็นรุ่น Express รุ่นฟรีนะครับมีใครใช้อยู่นะปกติต้องมา manual backup ทุกวันทุกวันนะให้เราทำให้มันเป็น auto นะครับคำสั่งของเรานะครับก็คือนี่แหละครับก็คือ backup database แล้วก็ชื่อ database to disk อะไรแล้วก็ file name ก็นี่ก็ใส่เป็น single quote เป็น string ไปนะครับแค่นั้นก็เพียงพอแล้วในการเขียนคำสั่งในการ backup นะครับแต่ข้างบนเนี่ยก็จะทำให้มันแบบดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือเราประกาศเป็นตัวแปร 3 ตัวแรกก็คือเอาไว้ path ก็คือเก็บโฟลเดอร์ที่เราจะเก็บไฟล์ backup นะ file date ก็คือเดี๋ยวให้มันรันเองตามวันตามเดือน แล้วก็ชื่อ file name ก็ส่วนมากก็ตั้งเป็นชื่อ database นะครับชื่อไฟล์ database นะครับบวกกับวันที่นะครับแล้วก็เติมท้ายด้วย .bak นะครับแล้วก็บันทึกสคริปต์พวกนี้เป็น .sql ก็คือกด Ctrl S หรือว่ากด save ข้างบนนี้ได้เลย เราอาจจะลองก่อนก็ได้ว่าสคริปต์นี้ทำงานถูกต้องไหมครับก็คือกด execute ข้างบนตรงนี้ฟึบทีหนึ่งสำรองข้อมูลได้ไฟล์ backup ตรงนี้นะครับทีนี้เราคงไม่อยากมานั่งสำรองทุกวันนะมานั่งเขียนสคริปต์แล้วก็กดรันทุกวัน แล้วก็พิมพ์ค้นหาคำว่า task schedule ตรงนี้นะครับ task นะครับแล้วก็คำว่า schedule นะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับเราอาจจะคลิกขวานะครับแล้วก็ new folder ก็ได้แบบว่าเป็น auto backup service แล้วกัน auto backup SQL ตั้งชื่อไว้อย่างนี้ จากนั้นนะครับก่อนที่เราจะไปทำแบบให้ตั้งให้มัน auto นะครับเราต้องไปสร้างไฟล์ไฟล์หนึ่งก่อน ชื่อว่าไฟล์ .bat นะครับหรือไฟล์ .bat นั่นเอง ใครที่ใช้ Windows มานานก็จะคุ้นเคยกับไฟล์นี้นะฮะแล้วก็ชื่อข้างหลังนะครับ txt เปลี่ยนเป็น .bat นะครับมันจะถามว่าต้องการเปลี่ยนชื่อจาก txt เป็น text เป็น bat ใช่หรือไม่นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ทำการ show more option แล้วก็ edit ผ่าน text editor ทั่วไปได้เลยนะครับ ทีนี้คำสั่งใน .bat เนี่ยเราจะทำการนะครับสั่งให้ Windows ไปเรียกไฟล์ตัวนี้นะครับ เรียกไฟล์ตัว SQL ตัวนี้นะครับคำสั่งในไฟล์ .bat นะครับก็จะมี echo off ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี SQL cmd นะครับขีด s เนี่ยก็คือ server นะครับ ตรงนี้ให้แทนที่ชื่อ server ของเราหรือว่าแบบเหมือน IP address ตามด้วย backslash instance อะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็เป็น user ของ SQL นะครับ ย้ำนะครับคือของ server นะของตัว SQL Server P นะครับหลัง P ตัวนี้คือเป็นรหัสผ่านของตัว SQL Server นะครับ ตรงนี้คือ path ไฟล์ .sql นะไฟล์สคริปต์ที่เราสร้างขึ้นเมื่อสักครู่นี้ครับพอเสร็จแล้วก็เซฟได้เลยครับ กลับมาที่ตัว task schedule ที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นะครับที่เราเข้ามาให้เราคลิกขวานะครับจากนั้นกดเป็น create ตัวที่ 2 แล้วกันนะครับ create task นะครับ create task ตรงนี้ แล้วก็จากนั้นให้เราไปที่ตัว trigger นะครับกด new จะให้มันทำงานตอนไหนนะครับ มันก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เลือกได้เลยทีเนี้ยนะครับ backup one time ก็คือครั้งเดียว ซึ่งเราไม่เอาอยู่แล้วนะครับ เอาเป็นทุกวันนะครับ daily ทุกวันนะครับ แล้วก็ให้มันทำงานซ้ำทุกวันทุก1วันนะ แล้วก็ข้างล่างนะครับ อยากจะได้ความถี่มากน้อยแค่ไหนให้เรามาติ๊กอย่างอันที่2นะครับ repeat task every 1 ชั่วโมง backup 1 ชั่วโมงถี่ไหมไปไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดู อย่างเช่นผมจะลองใกล้ๆก่อน backup ทุกๆ2นาทีแล้วกัน 2 นาที เพื่อ test ให้ดูก่อนนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วกดโอเค จากนั้นไปที่ action นะครับ action ให้เรากด new นะครับ จากนั้นจะให้ start โปรแกรมก็ browse ไปที่ตัวไฟล์ .bat ที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้นะดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวให้มันเรียก .bat ตรงนี้ทำงานนั่นเองนะครับ กดโอเค Condition อะไรพวกนี้ก็ปล่อยให้เป็น default ไปก็ได้นะอันนี้มันแจ้งเตือนนะครับว่าให้เราใส่ชื่อ task name โอเค เราลืมนะ ตรงนี้นะครับ ใส่ชื่อเป็น SQL Auto Backup แล้วกัน โอเค กดโอเคครับที่หนึ่งปึ้งนะครับพอมันอยู่ที่หน้านี้นะครับ เราสามารถดู status ได้นะครับ โดยที่เราต้องคลิกขวานะ คลิกขวาแล้วก็ refresh ดู เพราะว่ามันจะค้างที่หน้านี้ไว้ มันจะไม่อัปเดตให้เองนะครับ last run นะครับ มันรันผ่านไปแล้วตอนนี้มัน7โมงมันตอนนี้มัน17นาฬิกา31นาทีแล้วตรงนี้แต่ว่ารันไปแล้ว ไฟล์ต้องเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมก็จะได้ไฟล์ backup แล้วนะครับ ส่วนใครที่อยากเพิ่มลูกเล่นนะครับ สามารถไปเพิ่มคำสั่งใน .bat ได้ อย่างเช่นว่าไฟล์ที่สำรองเกิน 7 วันจะให้ลบแบบ auto ก็สามารถไปแก้ไขไฟล์ .bat นะครับ ใช้ ChatGPT หรือว่า Gemini ช่วยก็ได้นะครับในการเช็คว่าไฟล์ไหนที่มีอายุเกิน 7 วันนะ แล้วก็ลงท้ายด้วย .bak เนี่ยให้มันลบไปอะไรพวกนี้ก็ไปต่อท้ายกับคำสั่งได้เลยนะฮะ